ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ The Sims Free Play นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ย ก็คืออาจจะมาแปลกๆ ผู้ชายคนนี้เป็นใครนะคะ ฮันเซลของเรานั่นเองค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยพลอยอัดคลิปตอนที่น้องเขาโตแล้ว ก็คืออัดไว้ แล้วทีนี้เนี่ย ความจำก็เต็มแท้ คลิปก็หายก็เลยต้องอัดใหม่นะคะ ก็ต้องขอโทษจริงๆ แหม ฮันเซลโตคนเดียวไม่ได้หรอกนะคะ นี่เกรเทลก็โตแล้วเหมือนกันค่ะ เอ้ย สนุกจังเลย ไฮ อายสนุก สนุก นี่เห็นไหมคะ โอ้โห ฮันเซลโตมาแล้วหล่อมาก เกรเทลนี่ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ว่าใน part แวมไพร์นะคะพลอยก็จะให้น้องเขาโตแค่นี้แหละ จะไม่ให้โตแล้วนะคะ เพราะว่าอยากเล่นวัยแบบนี้นานๆบ้างนะคะ เพราะว่า ทุกครั้งที่เล่นเนี่ย ในซีรีส์อื่นๆนะคะ ก็จะมีแต่แบบว่า ยังไงอะให้โตโตแล้วก็แก่อะไรแบบนี้นะคะ ก็น่าจะเบื่อกันแล้ว ก็จะอยู่กับวัยเด็กๆบ้าง เดี๋ยวเราลองคุยกับนางฟ้ากันค่ะ พี่ครับ เอ้ย พี่เรียกพี่อีกแล้ว นางฟ้า แล้วจะคุยอะไรยังไม่ทันคุยเลย เฮ้ย ลอยได้ ทำได้ยังไงเนี่ย ทำไมฉันเก่งจัง แหม ฉันเป็นนางฟ้านะ นี่ค่ะ หลังบ้านเนี่ยก็ปรับปรุงนิดหน่อย ไม่ได้ปรับปรุงอะไร แค่เอา เก้าอี้ตรงนี้ออกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มกระบะทรายไว้ให้เกรเทลเล่น แล้วก็มีระเบียงไว้ให้น้องเขาเล่นนะคะ ส่วนห้องนอนเนี่ยตอนนี้นะคะ ก็ให้นอนรวมกันไปก่อนเนาะ พลอยไม่รู้ว่าจะให้นอนรวมกันหรือว่าจะให้นอนแยกห้องนอนดี ใครอยากให้นอนรวมกันเนี่ยก็คอมเมนต์ บอกได้เลยนะ แต่ว่าใครอยากให้นอนแยกกันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพลอยเช่นกัน พลอยจะได้จัดแจงห้องถูกนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอตัว เก็บอันนี้ก่อน โอเค เรามาเล่นไม่ได้ บอลก็เล่นไม่ได้ เสร็จแล้วเหรอ ใช่ค่ะ นี่คือชุดของน้องนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้อัดแล้ว แต่ว่า มันเต็มก็เลยอดเลย โอเค มาเล่นกับฮันเซลนะคะ แล้ว ซีเนียร์ไปไหน อ๋อ ซีเนียร์ทำอาหารอยู่นะคะ รูปใครก็ไม่รู้เนี่ย ฉันคือรูปปั้น <laughs> มีหนวดเคราแบบ เฮ้ย หอมจังเลย แล้วซีมูนนะคะ ซีมูนมาฝึกด้านมืดอยู่ ก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าซี เอ้ย ไม่ใช่ซีสิ เกรเทลนะคะ มันไม่มีเด็กผู้หญิงเนี่ย มันไม่มีชุดแวมไพร์ มันก็มีแต่ชุดแม่มดนะคะ จะให้เป็นแม่มดเนี่ย มันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เพราะว่าแม่มดกับแวมไพร์ มันเข้ากันหรอ เราเล่นแวมไพร์แต่มีเกี่ยวกับแม่มดมาเกี่ยว เพราะว่ามันก็ไม่น่าจะสนุกนะคะ ก็เลย ให้น้องเขาเป็นแวมไพร์ แต่ว่าเป็นแวมไพร์ฝึกหัด ยังไม่มีร่างมืดนะคะ เหมือนซีมูนนั่นเอง เนาะ เดี๋ยวให้น้องค่อยๆโตไปก็ค่อยๆ เรียนไปนะคะ โอ้โห ไฟดับ เพราะว่าซีเนียร์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแวมไพร์นะคะ เอ้ย ไม่ได้เป็น แม่มด เป็นมนุษย์ ตอนนี้นะคะ ฮันเซลเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแวมไพร์แล้ว กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแล้วค่ะ เพราะว่า น้องสาวเป็นแวมไพร์แทนเนาะ นี่ อุ้ยถ่ายรูปไว้ พี่ หนูสนุกจังเลย <laughs> พี่ฮันเซลคะ สนุกจังเลย พี่รักเกเทลนะ หนูก็รักพี่ค่ะ โอ้โห เราก็ปล่อยให้เขาเล่นกันไปก่อนนะคะ แต่พลอยว่า คิดไม่ออกอะ จะนอนรวมนอนแยกดี อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนมาใช้ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ เป็นห้องนี้กันนะคะ ห้องน้ำ ถ้าแยกห้องเนี่ยพลอยก็อาจจะให้คนหนึ่งมานอนที่นี่นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนห้องเนาะ เพราะว่าอยู่ห้องเดียวกันเนี่ย ของวางก็ไม่พออ่ะ อาจจะให้นอนแยกห้องนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันว่าจะให้นอนแยกหรือว่านอนรวมนะคะ พลอยก็จะได้ปรับเปลี่ยนห้องถูก เล่นกันเสร็จหรือยัง เฮ้ย แต่ว่า อยู่กันสองคนนี้ไม่เหงาหรือไงเนี่ย ให้น้องมาเล่นกระบะทรายดีกว่าค่ะ เป็นเด็กวัยทีนที่ทำอะไรเนี่ยบ้าง เอ้ย วัยพรีทีนนี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย บอลก็เตะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขยับของนิดนึง มันมีบันจี้จัมป์อยู่นะพลอยว่า อ๋อ มีสไลเดอร์อันนี้นะคะ ติดไว้ โอเคไว้ให้น้องมาเล่น นี่ค่ะ บันจี้จัมป์ เราให้มาเล่น จัมป์ เออ จริงสิ มันเป็นตอนเช้าอยู่อะ น้องเป็นแวมไพร์ออกแดดไม่ได้ แต่คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่าในฟรีเพย์นะคะ มันไม่มีแบบว่าตัวไหม้ นางฟ้ามา ดึง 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 หาย สนุกจังเลย สนุกจังเลยแฮะ ฮ่า วิว ว้า <laughs> โอเค ซีเนียร์ยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ กอเลยแล้วกันนะคะ โอเค ทำแฮมเบอร์เกอร์ เดี๋ยว เอ๊ะ นี่รูปภาพใครกันนะ รัชทายาทแวมไพร์หรือเปล่า <laughs> เออ แต่ว่าพลอยก็ชอบห้องน้ำห้องนี้อยู่นะ เฮ้ย หิวจังเลยแฮะ ตอนนี้นะคะ แต่ละคนนี่หิวมาก เดี๋ยวเราจะให้น้องเขา cancel ยกเลิก ยกเลิก แล้วก็ให้มาทานอาหารกันนะคะ ให้ทานแฮมเบอร์เกอร์ แล้วใครจะกินอันนี้วะเนี่ย
ฉันไม่เคยดื่มนี่
คนบ้าอะไรไม่เคยดื่มกาแฟ
เอ้ย หิวจังเลย part นี้นะคะก็อาจจะ พูดไม่ค่อยชัด นิดนึง เพราะว่าหวัดลงจมูกหายใจไม่ออกเนาะ หยิบถึงไหมลูก ถึงค่ะพ่อ ก็คือ ไม่มีใครสีผมนะคะ เหมือนซีมูนเลย เพราะว่าซีมูนเนี่ยไม่ได้เป็นผมสีนี้นะคะ เพียงแค่เป็น สีของร่างนี้เฉยๆ เอ้า แล้วทำไมน้องมากินนั่งแยกอ่ะ ไม่เอาให้นั่งด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาหยิบใหม่ เนี่ยมีแต่คนผมสีผมนะคะ เหมือนซีเนีย เพราะว่าร่างมืดของซีมูนเนี่ยยังไงก็เป็นผมสีทองนะคะ อ๋อ รู้แล้วมานั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันติดดอกไม้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้เก็บ มาหรือยังเนี่ย น้องมานั่งกินคนเดียวตรงนี้ เดี๋ยวชีวิตหนูจะน่าสงสารเกินไปแล้วนะลูก นางฟ้าเนี่ยเวลาเดินนะคะ ก็จะมีแบบ ประกายทองทองเต็มตัวเลยอะสวยมาก
อืม มันเปลี่ยนช่อง
โอเค คราวนี้ไปนั่งกิน ข้าง ฮันเซลนะคะ โอเค มาแล้ว น้องอยู่คนเดียวนี่น่าจะเหงานะคะ ตัวช่วยของเรามีอยู่ตัวเดียว เจอกันทุกซีรีส์ พี่หมีค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่หมีเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนเล่นของ เกรเทลนะคะ หิวจังเลยอ่ะ อร่อยจัง พอละ น้องกินไป3จานแล้วนะคนเดียวเนี่ย ซีเนียร์ก็เป็นคนเก็บอีกแล้วพลอยว่าพลอยจะจ้างแม่บ้านก็ยังไม่ได้จ้างเลยอะ ไว้ part หน้าแล้วกันนะคะ มาเก็บเร็วซิมูน นี่ค่ะก็ มังกร มีคนให้ชื่อดาโก้ นางฟ้าให้ชื่ออมยิ้มนั่นเอง เนาะ โอเค เดี๋ยวเราให้ฮันเซลนะคะมาเล่นกับดาโก้ แต่ว่ายังเล่นกับนางฟ้าไม่ได้เลยนะคะ เกเทลให้ แล้วพี่หมีมาเต้นอะไรอยู่คนเดียว ให้มากอด ลูกจ๊ะ ชอบเพื่อนใหม่ไหม ชอบมากๆเลยค่ะแม่ น่ารักมาก กอดอุ่นด้วย ดีแล้วล่ะจ้ะ ก็เดี๋ยวเราให้เกรเทลนะคะมาวาดรูปเล่น ซีเนียร์เป็นอะไรอ่ะ ซีเนียร์ง่วงนอนนะคะ เดี๋ยวเรา ให้ซีเนียร์ขึ้นมานอน แต่ว่ายังไม่ง่วงมาก ก็ยังไม่ต้องหรอก เนาะ ซีเนียร์ทำงานบ้านหนักเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยได้พักเลย ให้มา ดูทีวีแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราให้ฮันเซลนะคะมาเล่นที่สไลเดอร์ว่ายน้ำดีกว่า มันน่าจะมีแบบสไลด์ลงน้ำเนาะ เพราะว่ามันน่าหนุกอ่ะ ตอนเช้าออกไปไหนไม่ค่อยได้ งั้นเดี๋ยวเรา ทำอะไรเนี่ย เราให้มาเต้นรำดีกว่า ให้ซีเนียร์มาเต้นรำกับซีมูนเนาะ เพราะมันน่าจะโอเคนะ โอ้โห เต้นด้วยกัน ที่รักคะ อย่าเหยียบเท้าฉันสิคะ ไม่ คุณเหยียบเท้าฉัน โอเคค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พลอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย